สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ถ้าเราเห็นข่าวนะในสังคมเรา นะใน วงการสงฆ์ นะนักบวช นะภิกษุ ที่เกิดคดี นะที่ไม่ดี นะเรื่องของการผิด นะพระธรรมวินัยร้ายแรงถึงขั้นปาราชิกนะอย่างเรื่องของการเสพเมถุนเนี่ยโอ้ ข่าวเรียกว่าแทบจะมีทุกวันหรือวันเว้นวัน แล้วเรื่องของการลักทรัพย์นะนำเงินวัดนะไป ใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมนะไปเปให้สีกาผู้หญิงบ้าง แล้วที่ดูแล้วเนี่ยมัน สลดสังเวชนะในมุมมองผมเนี่ย คือภิกษุเหล่านี้นะครับ นะศีลห้ายังไม่มีเลยนะขนาดไปยุ่งเกี่ยวกับสีกาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะก็ไม่ใช่คนเดียวนะ บางท่านเนี่ยอย่างกับพวก เขาเรียกอะไรอ่ะ เสพติดกามนะถึงขั้นรุนแรงนะบางคนเนี่ยมีตั้ง 5-6 คน เป็น10คนก็มี ยิ่งกว่าชาวบ้านฆราวาสนะนี่คือความเสื่อมประการที่หนึ่ง แล้วก็ที่ติดมาก็คือเรื่องของ ผู้วิเศษนะพวกสายอภิญญานะพวกมีฤทธิ์มีเดชนะเรื่องของการอ่านจิตคน การระลึกชาตินะการอ่านกรรมคน นะเรื่องของพิธีกรรมอะไรต่างๆอ่ะนะการทำนายอนาคต นะการพยากรณ์อะไรต่างๆก็ได้สร้างผู้วิเศษนะผู้มีอภิญญาเหล่านี้ขึ้นมา แล้วมันก็เกิดประเด็นปัญหาก็คือเรื่องของการนำเงินบริจาคนะครับไปใช้ ไม่ตรงวัตถุประสงค์บ้างนะหรือว่าถูกสงสัยถูกกล่าวหา ว่ามีการยักยอกทรัพย์นะไปใช้ส่วนตัวหรือไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของการเรียรัยนะบริจาคมาทำการกุศลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ บางสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าโลกของปุถุชนเนี่ย ก็คือผู้ที่แสวงหาที่พึ่งทางใจ นะแสวงหาว่า ทางไหนนะจะเป็นที่พึ่งที่ทำให้เราเนี่ยนะมีชีวิต ที่มีความสุขนะที่จะ หลีกหนีไปจากความทุกข์ นะความไม่ดีได้นะมันเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์ก็ดีนะในวงการนักบวชนะแล้วก็ในวงการฆราวาสนะครับของผู้วิเศษนะผู้มีอภิญญา ผู้สื่อเทพเทวะอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ มันก็เลยสะท้อนให้เห็นนะว่าโลกทุกวันนี้ถึงแม้จะมีความเจริญก้าวหน้านะทางเทคโนโลยีไปสูงแค่ไหน นะผู้คนจะเปลี่ยนแปลงไปนะมากมายในทางเปลือกนะเครื่องแต่งกายทรงผม นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ดิจิตอลนะ แต่ว่าลึกๆในจิตใจนะของผู้คนในยุคสมัยนี้ ก็แทบจะไม่ได้แตกต่างนะจากในครั้งพุทธกาลเลยนะ ที่ผู้คนยังแสวงหาที่พึ่งทางใจอยู่ ยังแสวงหาความดับทุกข์ความพ้นทุกข์ไปอยู่นะ แต่ด้วยความเป็นปุถุชนเนี่ยแหละครับ นะที่ยังไม่สามารถรู้ นะเข้าใจถึงแก่นคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะเพราะว่า ยังไม่เกิดดวงตาเห็นธรรมนะยังไม่เกิดการบรรลุธรรมขึ้น นะยังไปไม่ถึง นะความเป็นอริยบุคคลนั่นเองนะทำให้แสวงหาที่พึ่งกันไป นะเชื่อกันไปศรัทธากันไปนะเท่าที่ แต่ละคนจะทำได้อะนะพูดอย่างง่ายๆทั้งที่จริงๆแล้วเรามีนะหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะที่ดีที่สุดนะในโลกอะ มาอยู่ในประเทศเราแล้ว นะคือคำสอนพระพุทธเจ้า ที่เราเรียกกันว่าพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ย นะอยู่ในตำรับตำราก็คือพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับนะ เรียกว่าคำสอนพระพุทธเจ้านะที่ ครั้งหนึ่งนะครับนะ ท่านได้ประกาศศาสนานะเนื่องจากว่าการตรัสรู้ค้นพบ นะ ในหนทางของความดับทุกข์ นะโดยการที่ตรัสรู้กฎ ของอริยสัจธรรม นะว่าทุกข์นี้มันมีเหตุมาจากอะไร แล้วก็ความดับทุกข์หรือนิพพานนิโรธเนี่ยนะครับก็มีเหตุ นะที่มาได้อย่างไรเนี่ยนะครับ ทำให้การตรัสรู้ค้นพบของพระองค์เนี่ย นะเป็นเรื่องใหญ่นะในโลก นะ ใน 2,500 กว่าปีนะที่แล้วนะครับ และด้วยสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยนะครับเป็นกฎ นะซึ่งกฎก็แปลว่า เป็นความจริงนะเพียงหนึ่งเดียวนะ พระเจ้าจึงได้นะบอกเล่านะว่าพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเป็นเพียงศาสนาเดียวนะ ที่ บอกเล่าเรื่องราวนะเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์ นะครับบอกเล่าเรื่องราวนะครับว่าหนทางสู่ความดับทุกข์เนี่ยต้องเดินไปแบบไหน นะซึ่งไม่เหมือนศาสนาอื่นนะ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเพียงศาสนาเดียวที่มีอริยมรรคมีองค์8ประการเพราะฉะนั้นใครบอกว่าทำไม ต้องอริยมรรคและต้องระบุว่ามีองค์8ประการเพราะว่านั่นคือสูตร ที่เราเรียกว่าพระสูตรเนี่ย นะเรานึกถึง ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะมันจะต้องมีความชัดเจนนะความรู้ทางกฎสัจธรรมเนี่ยต้องมีความชัดเจน มันอริยมรรคต้องประกอบด้วยองค์8นะจะเป็นอริยมรรคองค์3อริยมรรคองค์5อริยมรรคองค์7องค์15องค์30เงี้ยไม่ได้นะ ต้องอริยมรรคมีองค์8ประการเท่านั้น นี่คือสิ่งพระเจ้าตรัสรู้นะ แล้วก็ผู้ที่นะเดินตามเส้นทางอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ย นะแล้วเกิดปรากฏการณ์ นะครับที่ไปรู้ไปเห็นธรรมเมื่อ นะอริยมรรคมีองค์8ประการนี้รวมเป็น1ใน1ขณะจิตนะครับในสัมมาสมาธิเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดมรรคจิตขึ้น ขณะที่เกิดมรรคจิตนี่แหละครับก็จะเกิดการละประหารกิเลสสังโยชน์นะ ก็แล้วแต่ว่า ถ้าเป็นขั้นต้นเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็ละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการขั้นต้น นะถ้าขยับสูงขึ้นมาเป็นพระสกิทาคามี ก็จะ ทำการนะหลังจากที่ละประหารกิเลสสังโยชน์นะ3ประการแล้วในขั้นพระโสดาบันเนี่ยในขั้นพระสกิทาคามีก็จะทำให้ราคะและโทสะเนี่ยเบาบางลงนะโดยการไปละอำนาจราคะโทสะให้เบาบางลง นะนี่คือขั้นของพระสกิทาคามี และเมื่อเกิดนะครับ มรรคสมังคีนะในครั้งที่3เนี่ย ก็จะเกิดอนาคามิมรรคจิตขึ้นก็จะละประหารกิเลสสังโยชน์นะนอกจากจะ3ประการแล้วนะขั้นต้นคือสักกายทิฏฐิศีลวัตปรามาสและวิจิกิจฉาก็ยังละทำลายนะราคะและโทสะไปด้วย นะในชั้นพระอนาคามีนะ จนกระทั่งนะเมื่อเจริญสติภาวนาต่อไปเรื่อยนะตามหลักพุทธศาสนานะครับก็จะมาถึงขั้นสูงสุด นะก็คือ อรหัตตมรรค นะเมื่อบุคคลใดนะที่เป็นพระอนาคามีเนี่ยนะครับนะเมื่อเจริญ นะสติภาวนามาถึงอรหัตตมรรคจิตเกิดเนี่ยนะก็จะละประหารกิเลสสังโยชน์เบื้องสูง5ประการ ก็คือมีรูปราคะอรูปราคะ มานะนะครับแล้วก็อุทธัจจะนะครับแล้วก็ อวิชชานะก็จะสิ้นไปจากจิต นะมันจิตของพระอรหันต์เนี่ยก็จะไม่มีกิเลสสังโยชน์นะ10เนี่ยหลงเหลืออยู่เลยอวิชชาอะไรก็หมดละ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่จบกิจ นะจบหน้าที่ในพุทธศาสนานะไม่ต้องทำอะไรต่อละนะเป็นจิตที่บริสุทธิ์ละ นะถึงนิพพานโดยบริบูรณ์ละนะขั้นนั้นก็เรียกว่าเกิดอรหัตมรรคจิตขึ้นนะแล้วก็เกิดอรหัตผลจิต ขึ้นนะครับก็เป็นพระอรหันต์นะ ก็เรียกว่าเป็นอเสขบุคคลแต่ว่าถ้าเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นไม่ว่าจะเป็นพระโสดาบันนะพระสกิทาคามีพระอนาคามีเนี่ยยังถือว่าเป็นเสขบุคคลแปลว่าเป็นบุคคลที่เราเรียนอยู่ยังเรียนไม่จบ ต้องไปจบที่ขั้นที่4คือพระอรหันต์นะก็จบกิจละ เรียนจบละนะก็ถือว่าพ้นไปจากสังสารวัฏนะครับโดยสมบูรณ์ละนะครับ เพราะฉะนั้นในขั้นของปุถุชนเนี่ยนะที่ยังวิ่งแสวงหาที่พึ่งอยู่เห็นไหมเราจะเห็นเลยว่า ในบ้านเราเนี่ยพอฟังข่าวนะเกี่ยวกับเรื่องของวงการสงฆ์ภิกษุที่ต้องปาราชิกเป็นอรัชชีนะมีสมณศักดิ์นะครับสูงบวชพรรษานานหลายสิบพรรษานะหรือว่าผู้วิเศษผู้มีอภิญญานะผู้มีฤทธิ์ติดต่อเทพเทวะ นะสามารถร่วงรู้วาระจิตสามารถพยากรณ์อนาคตนะรู้กรรมอดีตเนี่ย นะครับ ก็ยังถือว่าพึ่งไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ปุถุชนเวลาฟังข่าวลบๆแบบนี้จิตตก จิตตกจิตเศร้าหมอง บางคนเนี่ยถึงขนาดบอกว่า แหมไม่รู้จะไปไหว้พระที่ไหนนะไปไหว้พระพุทธรูปที่บ้านดีกว่า หรือว่าไม่เชื่อบุคคลละนะเชื่อเฉพาะพระธรรมคำสอนนะครับของพระพุทธเจ้าดีกว่า นะที่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะในพระไตรปิฎกนะ ก็ต้องบอกว่าที่เรารู้สึกแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าความเป็นปุถุชนเนี่ยยังไม่สามารถรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรมได้นะยัง ไม่สามารถทำตนเป็นที่พึ่งของตนได้อย่างแท้จริงนะมันยังเกิดความรู้สึกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องแยกออกจากกันนะ พระรัตนตรัยเนี่ยคือพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์เนี่ย คำว่าพระสงฆ์เนี่ย หมายถึงพระอริยสงฆ์หรือพระอริยบุคคลก็แล้วแต่ แล้วก็พระอริยสงฆ์พระอริยบุคคลเนี่ยไม่จำเป็นต้อง มีเฉพาะในภิกษุในภิกษุณีในสามเณรในแม่ชีเท่านั้น นะพระอริยสงฆ์นะพระอริยบุคคลเนี่ยนะอยู่ในภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็ได้ นะอยู่เป็นนักบวชเป็นชาวบ้านฆราวาสก็ได้นี่คือลักษณะที่ คนพุทธจำนวนมากเนี่ยยังเข้าใจผิดยังเข้าใจคลาดเคลื่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระรัตนตรัยเนี่ยไม่ได้รวมถึงนะพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปอย่างที่คนพุทธเข้าใจนะ พระสงฆ์ในพระไตรเนี่ยหมายถึงพระอริยสงฆ์ นะพระอริยบุคคล นะก็คือผู้ที่เป็นพระอริยะ นะรู้เห็นนะครับ ดำเนินรอยตามพระพุทธเจ้านะผู้เป็นพระศาสดา เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยเนี่ยองค์สามเนี่ยนะครับนะจึงมีพระพุทธ พระธรรมแล้วก็พระอริยสงฆ์นะไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์นะระวังให้ดีเพราะฉะนั้นเมื่อพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องอาบัติปาราชิกตัดไปได้เลยว่าพระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ไม่ใช่พระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระอริยบุคคล พระอริยสงฆ์พระอริยบุคคลจะไม่ต้องอาบัติปาราชิก นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระอริยสงฆ์พระอริยบุคคลท่านมีอริยสมบัติ7ประการคือมีศรัทธา มีศีลมีหิริมีโอตตัปปะคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรม มีจาคะมีความเสียสละนะครับแล้วก็มีพาหุสัจจะแล้วก็มีปัญญาที่จะรักษาจิตของท่านนะครับนะให้รอดพ้นนะจากการผิดศีลปราชิก เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุถุชนถ้าจะหวังพึ่งพระรัตนตรัยนะต้องหวังพึ่งให้ถูกนะพระรัตนตรัยนี่คือพระพุทธเจ้าซึ่งท่านปรินิพพานแล้วพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นตัวหนังสือที่เรียกว่าพุทธพจนะเนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกนะซึ่งยังมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์อยู่แต่ว่าไม่ใช่ธรรมะแท้เป็นธรรมะตัวหนังสือท่านต้องน้อมนำธรรมะตัวหนังสือเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะการเจริญสติภาวนานะการเจริญสติปัฏฐาน4นะ แล้วก็พระสงฆ์ในที่นี้ในพระไตรเนี่ยไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์นะคือพระอริยสงฆ์ ซึ่ง มีได้ทั้งในภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระอริยสงฆ์พระอริยบุคคลเนี่ยเป็นได้ทั้ง นักบวชแล้วก็เป็นได้ทั้งชาวบ้านฆราวาสนะอันนี้เข้าใจดีเพราะนั้นปุถุชนที่ยังแสวงหาที่พึ่งอยู่ นะ แสวงหาที่พึ่งพระไตรอยู่เนี่ยให้เข้าใจพระไตรเนี่ยคือพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระอริยสงฆ์ซึ่งพระอริยสงฆ์มีได้ทั้งในภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา นะ เมื่อเข้าใจตรงกันแบบนี้นะเราจะไม่ไปยึดติดที่ตัวบุคคล เพราะบุคคลนะที่ทำวงการสงฆ์เสื่อมเสียผู้วิเศษนะที่ ถูกกล่าวหานะแล้วก็มีการผิดศีลนะมีการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่ศีลไม่บริสุทธิ์นะทำไปด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์แล้วก็เกิดเป็นวิบากกรรมเป็นบาปกรรมขึ้นเนี่ย ท่านเหล่านี้นะเราพึ่งไม่ได้นะผู้ที่ไม่มีศีลนะไม่มี หิริโอตตัปปะเนี่ยนะไม่ใช่สมบัตินะครับของพระอริยสงฆ์ไม่ใช่สมบัติของพระอริยบุคคล เพราะนั้นเราจะไปพึ่งบุคคลเหล่านี้ไม่ได้มาวิธีการที่ถูกต้องก็คือนะเราต้องทำตนเองเป็นที่พึ่งของตน นะฟังคำพระพุทธเจ้าเรากราบไหว้พระพุทธเจ้าเราฟังคำสอนพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระธรรมเราทำตนของตนเนี่ยเป็นที่พึ่งแห่งตนนะด้วยการเจริญสติภาวนาน้อมธรรมะที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติด้วยการเจริญสติภาวนาเจริญสติปัฏฐานสี่ นะถ้าใครสามารถที่จะเจริญสติภาวนาสติปัฏฐานสี่จนสามารถไปรู้แจ้งเห็นจริง ในอริยสัจธรรม เกิดอริยจิตเกิดอริยมรรคสมังคี เกิดโสรสญาณญาณ16นะเห็นพระนิพพานนั่นแหละ เราก็จะกลายเป็น ตนทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตตาหิอัตโนนาโถ นั้นเมื่อนั้นแหละ แก้วสามประการนี้จะรวมเป็นหนึ่ง นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมเป็นหนึ่ง นะพระพุทธ กับพระอริยสงฆ์ก็คือรวมเป็นหนึ่งก็คือพระธรรม นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปฝากศาสนาไว้กับตัวบุคคล ไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือว่าฆราวาสนะอย่าไปฟังว่าเขาพูดเก่งพูดดีอธิบายอะไรต่างๆอย่างเช่นมาฟังผมเนี่ยนะฟังเอาความรู้แต่ว่าอย่ามาคิดว่าผมเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอย่างเงี้ยอย่าไปยึดติดนะว่าผมเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ฟังสิ่งที่ผมพูดแล้วอย่าเพิ่งเชื่อไปเทียบกับในพระไตรปิฎก นะถ้าสิ่งที่ผมพูดผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปไปเทียบพระไตรปิฎก ผมว่าจะพูดผิดนะวันนั้นนอนน้อยพักผ่อนน้อยพูด ผิดพลาดไปเกิดขึ้นได้ แต่ไปเทียบกับพระไตรปิฎก นะแล้วก็ไปฟังคำสอนครูบาอาจารย์ทุกสำนักก็ไปเทียบกับพระไตรปิฎกเพราะเราเป็นพุทธเถรวาทนะเราต้องถือพระไตรปิฎก นะเป็นธรรมนูญที่สำคัญที่สุด นะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเนี่ย นะผู้คนจำนวนมากเนี่ยทำไมฟังข่าวลบๆร้ายๆในวงการสงฆ์วงการศาสนาได้จิตตก พอท่านทั้งหลายต้องยอมรับก่อนว่าท่านยังเป็นปุถุชนอยู่ นะยังหาความปลอดภัยได้ยากในสังสารวัฏเพราะท่านยังไม่สามารถทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ พุทธเจ้านะครับกล่าวไว้แล้วนะว่าขั้นต้นเนี่ยนะพระองค์นะพูดถึงว่าผู้ที่มาศึกษาปฏิบัติธรรม นะในพุทธศาสนาเนี่ยนะครับไปเป้าหมายแรกให้ได้ก่อน การทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในเป้าหมายแรกถูกต้องก็คือไปที่ โสดาปัตติผล การบรรลุธรรมการได้ดวงตาเห็นธรรมครั้งแรกเห็นพระนิพพานครั้งแรก ใครไปถึงตรงจุดนั้นได้เนี่ยก็คือการทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้แล้วจะเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อนิพพาน นะจะเกิดตายอีกไม่เกิน7ชาติเฉพาะในสุคติภพสุคติภูมินะ มนุษย์กับเทวดาเท่านั้นปิดกำเนิดอบายสี่ละนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานผู้นั้นแหละ เป็นผู้ที่ทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้สำเร็จแล้วนะครับนอกนั้นแล้วปุถุชนหาความปลอดภัยได้ยากนะครับในสังสารวัฏนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ